โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
โรงเรียน Anubandonphut
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
เป็นที่สุดในด้านวิชาการ ยิ้มไหว้พร้อมให้เกียรติกัน โรงเรียนดีไกลบ้านสร้างสรรค์ปัญญา ชมพูกรมท่างามล้ำก้าวนำคุณภาพการศึกษา อนุบาลต้นแบบการพัฒนา ปลูกต้นกล้าประชาธิปไตยให้รุ่งเรือง ความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมสุขภาพคู่เคียง เกรียงไกรผลงานการสร้างคน ดอกบัว
ดีครับทำให้เด็กรู้จัก ร่างกายแข็งแรงให้เลือกกินแต่ของที่มีประโยชน์ไม่กินซื้อขนมขบเคี้ยว ให้รู้จัก นมอาหารที่มีประโยชน์ทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ก่อเกิดให้เล่นกีฬาเล่นอะไรได้ดีครับ ฟันจะไม่ผุเลยครับเพราะไม่ค่อยกินตังเม หรือว่าขนมขบเคี้ยว หลังจากอาหารก็จะแปรงฟันทำให้แข็งแรงครับ ให้ให้เด็กเล่นกีฬาก็ ต้องสร้างเสริมให้เด็กชอบกีฬาก็คือพาไปดูผมแข่งขันฟุตบอลมั่งแล้วก็ตอนเย็นผมมาซ้อมก็พาเขามาเล่นกับเพื่อนๆกับ เด็กรุ่นพี่ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง เพื่อให้เป็นอนาคตของชาติต่อไปครับ
โรงเรียนดีไกลบ้านสร้างสรรค์ปัญญา